สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ
ถ้าไปใกล้มันจะติดต้นนี่ไง
ลงข้างนั่นแหละ
ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ
แล้วลง
ที่ไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างที่ร้านสิริธรรมบ้านม่วงมานะ
เด็กงอหมดแหละ
ตอนนี้เราก็ กลับมาถึงหมู่บ้านยูทูบเบอร์แล้วนะฮะ มีเพื่อนๆ YouTube นะฮะมา standby รอแล้วนะครับผมนะครับ
บล็อกก็ บล็อกก็เอาไว้บนรถเออแต่นี้ก็เดี๋ยว
นะฮะบ่าวมืดกับจิโก้นะครับ มาช่วยตาอ่อนนะครับ
เนี่ยแต่
ไม่ได้มาช่วยค่าจ้างนะเนี่ยวันละห้าร้อยเลยเนี่ย
อ้าว
ดูหน้าตาก่อนคนทำงานฟรีมันหน้าตามันไม่ให้ เออ
ตรงนี้หรือเปล่า
มันบ่เจาะ
สายตรงสายตรง
มันบ่เจาะไปมองดูตัวมัน อ๋อ คงไม่อยู่หรอมั้งก็จะขังไว้นี่แหละ
มันบ่กี่จะดูตรงไหนเอาทางไหน เราเลยว่าจะดูต้นตรงไหน
ก็ต้องลงมาตอนระบายน้ำก็นั่งพัก ว่า
บ่ว่าเป็นเงินบ่ได้ง่ายเด้
ไปยกของ
คือยังแน่นกระดอกกระเดียนี่
สีเหลือง เจ้าเป็นไปได้ ช่วยกันขนของสิ
อาจจะอาบน้ำ แต่นั่นก็
ไม่ต้องคนแล้วดูกล้อง
ก็พูดกันนิดนึง ก็บ่ต้องอธิบายยังหลาย
เดี๋ยวเราไปช่วยขนของก่อนนะคะ เอ้าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยหมวกเราจะหลุด
เอาคำบอกแต่ละคำบอกเนี่ยมันก็เหมือนกันเด้ แต่ว่าคล้ายๆกันแต่บ่เหมือนกันเด้
คนมาเต็มคันรถนะคะ
เอาแล้วแม่จินตนามาถึงนานแล้ว
สักพักแล้วค่ะ สักพักแล้ว สักพักแล้ว ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือ
ทำเมนูอะไร
ที่พี่บอกคนมาลงของช่วยก่อนเอาของก่อน
เมื่อกี้เพื่อนก็เอาของลงแล้วได
ลุงเพิ่นเด็ดกะเพราอยู่
ใครทำ
ให้ป้า
เด็ดเตรียมของให้ป้าไทยบ้านไปผัดกะเพราแม่แม่แม่จินตนา
เตรียมเองเลยเหรอ
ใช่เตรียมให้ป้าไทยบ้านไปไปไปผัดกะเพรา
ตั้งตรงไหนนี่ ตั้งตรงไหนนี่
นี่ นี่ นี่วางไว้นั่นแหละ
เออ
เดี๋ยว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  ให้ปุ๊ให้ปุ๊ด้วย เดี๋ยวปุ๊ไม่ได้เข้าเฟรม ไม่ต้องไม่ต้องปุ๊ทำเอง
เอ้ยมันจะจอยมา
โอ้กล้องดำหมดเลย
โหมันร้อน
โอ้ยสองก้อนผมว่าจอยย้อนเนาะ
เออ
สองก้อนถ้าพอเป็นสิบโล
วันนี้ทีมงานอ้อยเนาะนะ เอฟ ซี
สีเหมือนบ้านไง
วันนี้ทีมงานอ้อยเนาะนี่ค่ะ
สีเหมือนเหมือนเหมือนอันนั่นแหละ
อ่า ทีมงาน
ว่างอยู่ก็ว่างไปที่กัน
ชิดชิดอันนี้รับเหมาอ่ะชิด
ไม่มันต้อง ได้เคลียร์กันให้เรียบร้อยเนี่ย
อ๋อเคลียร์กันให้หมด
ก่อนจะลงมือเฮ็ดหยังนี่
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
ช่วงนี้ยอดวิวก็ลดเนาะ
อืม
เออเออ
สิมาเฮ็ดที่บ่ได้แล้ว
เออเออเออชิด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 
ขนของลงเสร็จแล้วนะฮะ
ชิดทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ละ <coughs> ละบ้านดุน
ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวต้องคิดคำนวณแบบค่าใช้จ่ายค่าแรงไปก่อน
ร้านหน่อยร้านหน่อยเขาแบ่งขายอยู่
โอ้
จะทำส่วนไหนก่อน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออว่าจะถามอยู่ตั้งแต่อันขึ้นรถมา
ห้องน้ำหรือว่าห้องครัวก่อน
เดี๋ยว
อัน ว่าจะถามอันนี้ก็คือจะทำห้องน้ำทึบเลยใช่ไหมไม่มีช่องลมไม่มีบล็อกแก้ว
บอ บอ
ก็คือมืดตึ๊บเลยเข้าไปในปิดประตูนี่หายใจไม่ออกเลย
อืม
เออ
ใช่ไหม
เขาจะทำเชอรี่ไอ้นี่ เขาจะก่อขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งแล้วเขาจะเอาเชอร่าทำ
อ๋อก่อเมตรหนึ่งเชล่า
อ๋อจะลาแปะข้างบน
แล้วแล้วช่องไอ้นั้นข้างบนน่ะ เราไม่ได้ซื้อมา
หาว่าไปเชื่อล่ะ
เออหา
ไอ้บล็อก
ช่อง
บอก
แก้ว
รูๆนะ หรือบล็อกแก้วอะไรนะ
อ๋อหรือช่องลม
เพิ่นจะเอาสแลมกันไว้
อ๋อ ถ้าเชอร่าไม่ต้องใช้
รับตากี
ลมมันจะได้เข้า
ไปกูขี่มันแบบไป
ดูว่าตรงไหนตรงไหนก็คือเอาศาสตร์กันนี่สิผมคือนางหัวโห
โอ้ยเข้าไปห้องน้ำกันสมัยกี้
หัวโห
เมื่อกี้ก็นั่งบึงอยู่
เออ
เอาอีเหรอ
ป้า ป้าไว้เดี๋ยวพ่อถ่วงพ่อพ่อนางร่องเดี๋ยวพ่อถ่วงพ่อเนี่ยเต้
เอาอีเหรอมันแค่เพียงเอือกนี่เด้นางลงไปเพียงเอือกนี่เนาะ
อาจจะปิดปิดแค่นี้ไงปิดแค่นี้นะค่า
แค่ต้นจู่
พลาสติกพลาสติกแผ่นน่ะนะนะที่เขาเป็นรองกันร้อนอ่ะ
ไปซื้อเอานะ ถ้าจะใส่ไปซื้อเอานะบล็อกแก้วอ่ะ
ดำๆน่ะที่เขารองกันร้อนอ่ะสองแผ่นแค่นั้นผมทำอ่ะให้ป้าแตนอยู่กับผมทำอ่ะ ป้าแตนก็เข้าห้องน้ำกันแหละ
เออ
ก็ไปก็อยู่ได้นะ ตาเมียเข้าแล้วก็ไปยืนเฝ้าเป็นองครักษ์
ศาสตร์กันไว้สินะไม่นั่งเนาะ
เอามีแผนมีแผน เอาอย่างนั้นไหมจะทำให้ แบบไม่ต้องไม่ต้องไปทำงานเลย
เออผมไม่ได้อยู่เข้าเอออาสิ
มีเวลาเข้าห้องน้ำมานั่งยืนตลอดมายืนเป็นองครักษ์เฝ้าเลย
ยามเกี่ยวเข่าจะเห็นอยู่บ่
เออย่ามเกี่ยว
จะว่าต่อเฟืองจะว่าต่อเฟืองมันสูงอยู่บ่จะว่า
โอ้
เออซ้ำต่อเฟี้ยงนี่ละ
ข้าวก็เราก็ใกล้สุกแล้ว
ต่อเฟืองสูงบ่จะว่า
เขาก็ได้เกี่ยวแล้ว สิ้นเดือนนี้ก็ได้เกี่ยวแล้วเขาเนี่ย
อืมจริง
ต่อเฟืองสูงบ่สูงอาจจะเบิ่งนั่งนั่งเบิ่งหัวโพ
ข้าวงามมากเลยนะฮะใกล้สุกแล้ว
แต่ให้หน้าน่ะ
ดีใจกับป้าไทยบ้านกับ
เฮ้ย อันนี้ช่องลุง
ปลายเดือนนี้ก็ได้เกี่ยวเขาแล้ว อันฮักไล่เก็บตะควันเราบ่
อ่านะฮะสำหรับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็
จะลื่น
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ไม่ไม่ไม่ผมเอาไว้ให้นกกิน
สวัสดีคร
ว้ายตายัแล้วเจ้าเมตตาต่อ
บ